มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ร่วมกับเทศบาลตำบลป่าตาล และศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่าตาล จัดงานประเพณีเบิ่งโคมลมชมวิถีถิ่นลาวเวียงบ้านป่าตาลครั้งที่หนึ่ง ที่เลือนหายไปในอดีตกลับมาฟื้นฟูอีกครั้ง เพื่อเป็นการสร้างอัตลักษณ์ให้กับชาวตำบลป่าตาล และเป็นการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้กับจังหวัดลพบุรี เมื่อวันศุกร์ที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปด นาฬิกา ที่ลานอเนกประสงค์หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้มอบหมายให้นายปรัชญาเปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณี เบิ่งโคมลมชมวิถีถิ่นลาวเวียงบ้านป่าตาลครั้งที่หนึ่ง ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีได้รับการจัดสรรงบประมาณทุนวิจัย เพื่อสนับสนุนให้คณาจารย์ของมหาวิทยาลัยผลิตผลงานวิจัยเพื่อสร้างองค์กรความรู้ และวิจัยรับใช้สังคมท้องถิ่น จากสำนักงานพัฒนาบริหารศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตหรือพบด โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์มยุรีรัตนเสริมพงศ์คหบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เป็นหัวหน้าโครงการวิจัย ภายใต้ชื่อโครงการการฟื้นฟูวิถีทุนทางวัฒนธรรมลาวเวียงผ่านการสร้างเทศกาลวัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ทั้งนี้มีผู้เข้าร่วมในพิธีเปิดงานประกอบด้วย นายพิษณุประภาธนานันท์ ปลัดจังหวัดลพบุรี นายรัชพลธุระพันธ์ นายอำเภอเมืองลพบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี นายสมมาตรมั่งคั่ง นายกเทศมนตรีตำบลป่าตาล คณะผู้บริหารเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล ตุลาการวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี ประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ผู้บริหารสถานศึกษาในเขตพื้นที่กรมรบพิเศษที่หนึ่ง ค่ายวชิราลงกรณ์ ภาคีเครือข่ายภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น ประชาชนในตำบลป่าตาล และพื้นที่ใกล้เคียงเข้าร่วมในพิธีเปิดงาน และก่อนจะมีพิธีเปิดงานในเวลา สิบหกนาฬิกา มีการจัดตั้งขบวนแห่โคมลมประกอบด้วยกลุ่มชาติพันธุ์เจ็ดกลุ่มได้แก่ กลุ่มชาติพันธุ์ลาวเวียงบ้านป่าตาล ไทยพวนบ้านถนนใหญ่ มอญบางขันหมาก ไทยยวนบ้านหนองกระเบียน ลาวเวียงบ้านหนองแขม ไทยพวนบ้านโคกกระเทียม และลาวเวียงบ้านดอนคาจากจังหวัดสุพรรณบุรี กลุ่มนักเรียนนักศึกษาจากสถาบันราชภัฏเทพสตรี และหน่วยงานภาคีเครือข่ายภาครัฐภาคเอกชนเข้าร่วมขบวนกว่า หนึ่งพัน คน โดยแต่ละขบวนจะมีการฟ้อนรำตามเอกลักษณ์ของตนเองไปตลอดเส้นทาง อย่างสนุกสนานยิ่งใหญ่ตระการตา รวมถึงเครื่องแต่งกายด้วยผ้าย้อมแปลงตามประเพณีลาวเวียงบ้านป่าตาลในอดีต และการแต่งกายของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์ในจังหวัดลพบุรีที่มีสีสันสวยสดงดงาม ซึ่งตลอดสองข้างทางที่ขบวนเดินผ่านจะประดับและตกแต่งด้วยโคมลมจำลองตลอดเส้นทาง โดยขบวนแห่จะเดินผ่านประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรตินั่งชมตรงจุดที่ตั้งกองอำนวยการ โดยทางคณะผู้จัดงานได้รับเกียรติจากท่านแสงสุริวรรณยศรือไซ อัครราชทูตประจำสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทย พร้อมด้วยคณะผู้ติดตาม เข้าร่วมชมงานประเพณีและชมการแสดงทางศิลปวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ในจังหวัดลพบุรี เพื่อเป็นการต้อนรับประธานในพิธี และคณะอัครราชทูตสปปลาวประจำประเทศไทย และแขกผู้มีเกียรติได้รับชม เป็นการแสดงฟ้อนรำในเพลงรำวงตำนานลาวเวียงบ้านป่าตาล แต่งและขับร้องเพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ประจำกลุ่มลาวเวียงบ้านป่าตาล โดยอาจารย์สดใสรุ่งโพธิ์ทอง ซึ่งในวันนี้ท่านก็มาพร้อมกับอาจารย์วรวิทย์วงศ์สุวรรณอดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดลพบุรี มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษของเทศบาลตำบลป่าตาล จากนั้นคณะผู้จัดนำประธานในพิธีและคณะเดินเยี่ยมชมนิทรรศการโคมลม ชมบูธการแสดงทางด้านศิลปะวัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้านของกลุ่มลาวเวียงบ้านป่าตาล อาทิด้านการทำอาหาร ด้านอาชีพเครื่องแต่งกาย ผลิตภัณฑ์ผ้าย้อมแปลง การละเล่นพื้นบ้าน การไต้หางประทีปหลังวันออกพรรษา ตามความเชื่อประเพณีที่ได้สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ในโอกาสนี้นายสมมาตร มั่งคั่งนายกเทศมนตรีตำบลป่าตาล ได้มอบผลิตภัณฑ์ผ้าย้อมแปลงของกลุ่มลาวเวียงบ้านป่าตาลให้กับประธานในพิธี และอัครราชทูตสปปลาวประจำประเทศไทยไว้เป็นที่ระลึกในโอกาสที่ได้มาเยือนถึงถิ่น ต่อจากนั้นนำประธานในพิธีและคณะเดินเยี่ยมชมนิทรรศการโคมลม ชมบูธจัดการแสดงทางด้านศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีพื้นบ้านของกลุ่มลาวเวียงบ้านป่าตาล อาทิด้านการทำอาหาร ด้านอาชีพ เครื่องแต่งกาย ผลิตภัณฑ์ผ้าย้อมแปลง การละเล่นพื้นบ้าน การไต้หางประทีปหลังวันออกพรรษา ตามความเชื่อประเพณีที่ได้สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
กันว่าเราคือคนไทย ลาวเวียงขอกราบวิงวอนอย่าได้ขอดค้อนคุณค่าของคน ดีเลวใช่อยู่ที่รวยจนแต่อยู่ที่คนที่มีความจริงใจ รักชาติศาสตร์กษัตริย์ช่วยราชเสริมรัฐให้ศรีวิไล ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมกลลวงไม่เคยประท้วงเรื่องสีวุ่นวายสามสียึดมั่นเหลือเกินแดงขาวน้ำเงินสีธงชาติไทย ลาวเวียงขอกราบวิงวอนอย่าได้ขอดค้อนคุณค่าของคน ดีเลวใช่อยู่ที่รวยจนแต่อยู่ที่คนที่มีความจริงใจ อยู่กินบนพื้นแผ่นดินทองเหมือนพี่เหมือนน้องไม่ใช่อื่นไกล เจ็บป่วยก็ช่วยดูแลเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ปกป้องโพยภัย อย่าได้รังเกียจเชื้อชาติรักกันเหมือนญาเถิดนะเจ้านา ลาวเวียงขอกราบวิงวอนอย่าได้ขอดค้อนคุณค่าของคน ดีเลวใช่อยู่ที่รวยจนแต่อยู่ที่คนที่มีความจริงใจ รักชาติศาสตร์กษัตริย์ช่วยราชเสริมรัฐให้ศรีวิไล ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมกลลวง ไม่เคยประท้วงเรื่องสีวุ่นวาย สามสียึดมั่นเหลือเกิน แดงขาวน้ำเงินสีธงชาติไทย
และในเวลา สิบแปด นาฬิกา นายปรัชญาเปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ประธานในพิธีเปิดเทศกาลโคมลมครั้งที่หนึ่ง เบิ่งโคมลมชมวิถีถิ่นลาวเวียงบ้านป่าตาล เข้าประจำด้านบนเวทีพร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์มยุรีรัตนเสริมพงศ์ได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อรื้อฟื้นวิถีทุนทางวัฒนธรรมลาวเวียงผ่านการสร้างเทศกาลวัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่าตาล ในการพัฒนาและยกระดับชุมชนให้เกิดเทศกาลวัฒนธรรมประจำปีเกิดขึ้น อีกทั้งให้เกิดการกระจายรายได้และสำนึกในท้องถิ่น โดยเป็นการรื้อฟื้นสิ่งประดิษฐ์ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษการทำโคมลมและการปล่อยโคมลมที่หายไปกว่า สามสิบ ปี จากการประเพณีใต้หางประทีปในช่วงวันออกพรรษาของลาวเวียงบ้านป่าตาลกลับคืนมาอีกครั้ง จากนั้นประธานในพิธีได้ลั่นฆ้องชัยจำนวน สาม ครั้งเพื่อเปิดงานเทศกาลโคมลมครั้งที่หนึ่งและพิธีปล่อยโคมลม กิจกรรมภายในงานมีการเสวนาการฟื้นวิถีชีวิตลาวเวียงผ่านประเพณีความเชื่อสู่เทศกาล กิจกรรมใต้หางประทีปชมวิถีชีวิตลาวเวียงชิมอาหารพื้นบ้าน
บ้านไม้ยกสูง
การละเล่นพื้นบ้านสาธิตการทำโคมลม
หลังคามุงจาก ใต้ถุนบ้านเป็นคอกวัวคอกควายเลี้ยงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อย่างที่
ชมหนังกลางแปลงและการแสดงด้านบนเวทีของกลุ่มชาติพันธุ์จังหวัดลพบุรี
เราสืบทอดมาภาษา
การจัดงานในครั้งนี้มีขึ้นระหว่างวันที่สิบแปด
แล้วสื่อสารมรดก
ถึง สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดณลานหน้าสำนักงาน
ป่าตาลไว้โอกาสนี้ได้เชิญท่านสมบัติบางครั้งได้
ในฐานะผู้นำ
เทศบาลตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี
ในตำบล ก็เรียนว่าเพราะงานประเพณีลาวเวียงบ้านป่าตาล ผมได้บอกกับทีมงานบอกกับผู้บริหารบอกกับข้าราชการว่าเราจะอนุรักษ์ไว้แล้วจะจัดทุกปี
ดีเลวได้อยู่ที่รวยจน แต่อยู่ที่คนที่มีความจริงใจ อยู่กินบนผืนแผ่นดินทอง เหมือนพี่เหมือนน้องไม่ใช่อื่นไกล เจ็บป่วยก็ช่วยดูแล เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ปกป้องโพยภัย อย่าได้รังเกียจเชื้อชาติ รักกันเหมือนญาติเถิดนะเจ้านาย